ผู้ที่เข้าใจอนิจจังเห็นการเกิดการดับของสภาวะ ผู้ที่เห็นสภาวะธรรมเนี่ยที่มันเกิดดับเนี่ยก็คือเห็นความคิดนึกเห็นอารมณ์เนี่ย เห็นการเกิดดับของความคิดนึกเนี่ยเห็นการเกิดดับของอารมณ์เนี่ย ใครที่เห็นมันได้เนี่ยก็เรียกว่าเห็นอนิจจัง นี่คือเป็นพระโสดาบันนะ เห็นไปเรื่อยๆเห็นอนิจจังแก่ๆเข้าก็เป็นสกิทาคามี พอเห็นละเอียดต่อไปอีกไปเห็นได้ตลอดเวลาเนืองๆจนมันเห็นว่ามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย นี่คืออนาคามีคือเห็นทุกขังนั่นเองนี่เป็นภาษาธรรมนะคือเห็นอนิจจังทุกขัง และสุดท้ายมันจะไปจบตรงเห็นอนัตตา เห็นอนิจจัง ละเอียดลงไปก็จะไปเห็นทุกขังละเอียดลงไปก็จะไปเห็นอนัตตา แต่พอไปเห็นอนัตตาปุ๊บมันจะล้มทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาทิ้งด้วย มันจะเห็นว่า ทุกสรรพสิ่งมันพูดไม่ได้เลย ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นนี่คือภาษามาพูดให้พวกเราเข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้น จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นด้วยมันพูดไม่ได้มันไม่มีภาษาพูดมันมีแค่รู้อย่างนั้นอย่างนั้น มันมีแต่รู้ นี่นี่คือนี่คืออรหัตผลนี่คือเข้าใจอนัตตานะ แต่หลวงพี่ก็ต้องมาพูดให้พวกเราฟังเพื่อพวกเราจะได้หยั่งลงไปให้ถึง เพราะถ้าเรายังหยั่งไม่ถึงตรงนี้ก็พวกเราต้องต้องเข้าใจว่าพวกเราภูมิจิตพวกเรามันยังไม่ถึงตรงนี้ เราต้องปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้บรรลุอรหัตผล คือต้องพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี่คือเป้าหมายที่พวกเราจะต้องตั้งไว้ จะต้องทำกันให้ได้ด้วย